ในคลิปนี้พี่จะมาส่อง เฮ้ย ในคลิปนี้เราจะมาส่อง ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3อุ้ย นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องทำการพิมพ์ของไร้สาระก่อนแป๊บนึงนะ ขอลบอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ นะคะ ซึ่งเราก็จะมาดู2ซีซั่น3กันก่อนอื่นเราต้องมาแนะนำตัวละครอสูรที่จะมีในซีซั่น3ก่อนนะคะ ก็คือ อะไรรอยสักแมวอย่าไปสนนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวพี่ปิดเอาไว้ให้ อันนี้ก็คือโซฮาคุเทนนะคะ มาใบหน้าที่แสนจะ ดุเดือด ส่วนคนต่อมานะคะ ลายตาไปหมดแล้วเซคิโร่ก็คือคนนี้นะคะ เป็นคนโกรธหน้าตาน่าเกลียด อันนี้คน <laughs> ส่วนต่อมา เฮ้ย ต่อมานะคะ ขออนุญาตเงียบนิดนึง อันนี้อย่าไปสนใจนะคะ คนอื่น ส่วนต่อมานี้ก็คือ อย่าเพิ่งก่อน อุโรงินะคะ เอาคนไม่สำคัญไปยังคนที่สำคัญก่อนเลยนะเว้ย อย่าไปสนใจรูปนี้นะ รูปนี้น่าเกลียดมากเลย มีโซฮาคุเทนปล่อยผมด้วย <coughs> คนต่อมา อันนี้ก็คนอื่นอีกแล้ว โซฮาคุเทนไม่เคยเป็นพนักงานหน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้ เหมือนถ้าดูโซฮาคุเทนเป็นพนักงานดี มีได้วยเหรอสมัยนี้ คนต่อมาพี่ขอหาอนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะคะ อีหายากเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะหาหน้าตาที่กวนตีนที่สุดออกมาให้น้องๆดูกัน ต้องขอแนะนำคาราคุก่อนเลยขอให้ทุกคนรับชม นะคะ แต่ว่าเรา โอเคโซฮาคุเทน เราต้องการสิ่งหนึ่งสิ่ง อันนี้คนอื่นนะคะ ไม่ใช่ไอเซสึ <laughs> คนอื่นไปถึงไหน ไปสนใจแมคโดนัลด์ฉันไม่กินแมคโดนัลด์ไม่อร่อย อร่อยนะ แต่ว่า อันนี้คนอื่น ทำไมคนอื่นเยอะจังเลยเอากดคนแก่หน้า บ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราก็หาสักพักหนึ่ง หาวิธีตัดต่อ แกไม่เอาฉันขอหน้าแบบกวนๆให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็นปัญหายากชะมัดเลย ทุกคน เอาเลื่อนไม่ได้อีก โอ้โห เครื่อง เดี๋ยวเราจะไปโหลดแอปตัดต่อมาแล้วเนี่ย เอากด เธอสาม ตืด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  อะไรเนี่ย ออกก่อนนะตืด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 มันหาไม่เจอจริงๆ เอาหน้า อันนี้คนอื่น ถ้าคุณเห็นโน หน้านี้กูมากบันโดนใจพี่ที่สุด คลิกเลยรออะไรไม่เอา ทำไมมันหลังๆอุ้ยอันนี้คนอื่นว่านะคะ โอเค คงน่าจะได้แนะนำกันแค่นี้อ่ะมันไม่มีหน้าไหนที่กวนๆเอามาให้น้องๆ อันนี้คนอื่นไม่เคยมีคนบ้าหน้าไหนมาใส่ แบบเนี่ยพี่เป็นใคร พี่ชายเป็นใคร ก็ มันก็เหลือแค่นี้สำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ